เดี๋ยววันนี้ป้าพาเพื่อนๆมาชมดอกแมคคาเดเมียนะคะ ตอนนี้ยังตูมอยู่นะ อากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะเพื่อนๆ เดือนสิงหาที่นิวซีแลนด์นะคะ ดอกเนี่ย แต่บางดอกเนี่ยเห็นไหมเขาบานแล้วเนี่ย แต่บางช่อเนี่ยเขาก็ยังตูมอยู่นะคะ เนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นมีผึ้งมาตอมดอกเท่าไหร่นะเนี่ย เนี่ยค่ะ แมคคาเดเมียช่วงนี้ค่ะ อยู่ในสวนของเรา เนี่ยป้าก็พรุนเอาพวกกิ่งที่ใกล้ๆดอกเนี่ย ถ้าลมมาก็ตีดอกเทลงนะคะ ป้าก็จะเอาพวกไอ้กิ่งที่ใกล้ๆดอกเขาเนี่ย พรุนลงข้างล่างนะคะ จะได้ไม่ตีดอกให้มัน ให้มันไอ ลง ถ้าตีแล้วเนี่ยมันก็จะร่วงหล่นนะคะ ดอกของเขาเนี่ยนะเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะแทงลงมาอย่างนี้ ถ้าแทงลงมาอย่างนี้มันไม่มีอันนี้นะ มันไม่มีแบบว่ากิ่งไม้อะไรไปตีเขานะ ตีเขาให้เขายังไงล่ะ นี่เห็นไหมพวงนี้ยาวมากเลยเพื่อนๆ ให้ร่วงหล่นนะคะเพื่อนๆ แล้วฝั่งทางนี้เนี่ยก็ เยอะเหมือนกันเพื่อนๆ นี่ มาดูช่อนี้ เนี่ย ก็เยอะเหมือนกันนะ ถ้าก็เป็นพุ่มอย่างเงี้ยก็จะดีเหมือนกัน อืม เนี่ยทางนี้ก็ออกดอกเนี่ย เหมือนกันเลยค่ะ เนี่ยนี่นี่นี่ป้าพรุนออกหมดเลย กิ่งที่ใกล้ๆเขาเนี่ย เนี่ยค่ะ ส่วนแมคคาเดเมียของเราในวันนี้เด็กๆก็มา <laughs> บ้านลุงข้างบ้านส้มเต็มเลยดู เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดูส้ม ลุงข้างบ้านนะคะ <laughs> อยู่ใกล้สวนป้าดูส้มโห เยอะมากเลย เนี่ยค่ะ สวนของเรานะคะ แมคคาเดเมีย อืม ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวป้าจะกลับไปทำ ขนมคุกกี้นะคะ คุกกี้แมคคาเดเมียนะ จากสวนของเรานี่แหละ เพราะว่าเรามี แมคคาเดเมียแล้วเนี่ย ป้าก็จะทำ ไว้กินในครอบครัวของเราแล้วก็แบ่งเพื่อนด้วยนะคะ แบ่งเพื่อน แบ่ง ญาติพี่น้องคนไหนไปมาหาสู่กันเงี้ย ก็แบ่งกันนะคะ เขามีของแบ่งเราเราก็มีของแบ่งเขานะคะเพื่อนๆ เนี่ยในสวนของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้แหละ นี่ ออกมาเยอะแล้ว แต่ยังไม่บานนะคะ ต้องรอสักพักเดี๋ยวถ้าเขาบานเดี๋ยวป้ามา พามาดูอีกที เพราะว่าถ้าเขาบานเนี่ยผึ้งก็จะมาเต็มเลยนะคะเพื่อน ดูสิคะ เนี่ยพวงยาวมากเลยค่ะเนี่ย พวงเขายาวมากเลย เนี่ยค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวไปทำคุกกี้กันก่อนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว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 นี้ต้นนี้ก็แทงมาเยอะเหมือนกัน นี่นี่ เดี๋ยวไปทำคุกกี้ก่อนนะเพื่อนๆไป